เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไอ้เหี้ยทางไหนเนี่ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกู <laughs> เฮ้ยทันไหมเนี่ยเมื่อกี้กูไปอีกฝั่งแม่งประตูมันล็อก
บิน
กูวิ่งกูวิ่ง
I believe I can fly
วิ่งแบบพี่ตูน
ลาก่อนครับลาก่อน
วิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ยทัน ทันเฮ้
ลาก่อน
ยยากราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก Kori FushiNo นะจ๊ะผมนะวันนี้จะมาเล่นเกม No More Room in Hell ผมนะแต่ก็มาเล่นด่านอันนี้ด่านง่ายๆเลยล่ะนะด่านเล็กไซส์นะผมนะด่านนี้จำได้จำชื่อได้เลยนะเป็นด่านในตำนานมาหาของพร้อมบวก ลุย มีหมอไฟฉาย
ผมมีสามเอจุดสามห้าเจ็ดอะ
ผมขอผมขอผมขอผมเล่นลูกโม่
ผมก็มีจุดสามห้าเจ็ด
เฮ้ยเคาะเคาะกระดาน
เอาหายไปแล้ว ผมทิ้งไว้แล้วมั้งมันต้องหา
ทุกคนระวังหัว ทุกคนระวังหัว <laughs> ต้องใช้ปืนนะ โอ้ยเชี่ยกูเสียเลือด
จุดสองสองแล้วก็ไอ้ลูกซองผมขอใช้ลูกซองได้ไหม
ได้ได้ได้ใครจะเอาใครจะเอา
ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอรอดอกรอลูกซอง
ด่านนี้ เอฟ สิบหก เยอะนะไปลุย เคลียร์เลยเคลียร์เลย มีปืนแล้วมีปืนแล้ว จุกเลยเลยจุกเข้าบ้านเลยหาคีย์
หนุมานพันมืออ่า
เคลียร์ก่อน โอ้ยเชี่ยระยะนี้ยังไม่ตายก่อนลูกซองเลยนะเว้ย โหแม่งเหนือมนุษย์จริงคือเกมผีเกมนี้แม่งอึดเกิน
นักมวยมาแล้ว
อุดกุญแจมาแล้วกุญแจมาแล้วกันหน่อยกันหน่อย กันหน่อยกันหน่อยจะจุกไป โอเค เช็คเช็คด้านหน้าโอเคเคลียร์เคลียร์ทุกอย่าง ปึ๊บกุญแจไขละเดี๋ยวไปเอามีดก่อนเจอเจอขวาน เฮ้ยใครโดนผีตีสองตลบ
เลือดไหลด้วยคนนี้
จะเอากูเห็นไหม จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
เอา bandage เอา bandage bandage ก่อนตรงนี้
อ้าวมีคนเอาแอคไปแล้วไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับ
go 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 ฮิวไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้มกัน ให้
One Punch Man วะ
<laughs> มีกำปั้นไม่ต้องใช้กำปั้นนะมันตายยากมาก
มีห้องลับด้วยเหรอ
เช็คดีชั้นสอง
มองไม่เห็นอะไรเลยโว้ย
ตรงนี้มี bandage นะ
โอ้
ชั้นสองมี bandage
มีคนนอนตายพบศพขี้เมานอนตาย
ไม่มีมีดเลยวะมีแต่ค้อนเนี่ย ทุบไม่ค่อยจะแตก
ผมจะเป็นหมอให้ทุกคนเอง
โอเค
ไม่เป็นไรเพื่อน
เพื่อนทางออกตรงนี้นะเพื่อนโอเค โอ้ยเชี่ย
ใครยังไม่มีกระเป๋าพยาบาล
อืมค้อนไม่ใช่ว่าจะแรงนะเนี่ย โอเค จุกต้องจุกไป มีดไม่ค่อยจะมีเฮ้ย คนอื่นไปไหนหมดวะปึ๊บ ต้องไปทางเวสป่ะ ตะวันตก ไอ้เชี่ยละ แป๊บนะ กูชาร์จพลังอยู่ อืมโอเค เพื่อนเพื่อนช่วยผมหน่อย โอเคผมเข้ามาละ เฮ้ยได้ละค้อน เฮ้ยอยู่ๆเน็ตก็กระตุก หัวแบะหัวแบะ
เอ เค ข้างในห้อง
ของเต็มว่ะ
Bandage นี่นะ bandage อยู่นี่นะ ถ้าจะใช้
กูเก็บถังน้ำมันตอนไหนวะเนี่ย โอเค
อะไรเนี่ยข้ามมุมมอง
เต็มแม็กเลยนะเนี่ย ไปไปใต้ดินไปใต้ดิน โอเค
ผมมาแล้วนะใต้ดินอะ
โอเคกำลังไป อืม เปิดเปิดเปิดให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ โหมืดว่ะกลัวผีคลานมากเลย
ผมบอกผมผมพอเห็นอยู่
เฮ้ย อึดจังวะ อื้อหือ โอเค โอ้นี่ยังมีชีวิตครบรอดทุกคนเลยเนี่ยโอ้โหเป็นเกมแรกเลยไปเนี่ย
ไม่เคยแน่ใจ
อย่าอย่ากระโดดไปนะ <laughs> อย่ากระโดดขึ้นไปนะตายเลยนะเคยตายมาทีนึงแล้วกูเข็ดเลยตอนนั้นน่ะลืมร้อยมันปิดสนิทก่อนชัวร์สุดโอเค go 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 ใครจะเอากระสุนนะ go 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 อู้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 
มีคนตายคนหนึ่งนี่นะ
มันไม่ทำไมไม่เกิดวะ
มันเป็นมันเป็นยังไม่ยิน ไม่ได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยมาเชเต้ขอ โอเคเหลือเฟือเยอะเลยครั้งนี้ได้ลูกปืนเยอะเลย
ก็ที่เหลืออะไรนะหรือเปล่า
go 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 ระวังผีเด็กระวังผีเด็ก ขอบคุณนะ
ถ้าเดินนี้มันหมาจะเป็นไงเนี่ย
ปืนแม็ก แม็กใส่ skin ยูซี่เอ้ยไม่ใช่ยูซี่คิดใส่คิดใส่ skin คิด ยิงนัดเดียวตายฮะนัดเดียวตาย โอเคจุก จุก ข้างหลังมีอะไรแล้วเอากระเป๋าหมอเอายามาเอา เอาเพลเลอร์มา หมดละปืน เอาเหลือแม็กสุดท้าย เปลี่ยน อันนี้ไม่จำเป็นละเอาไว้ใช้ตอนจบ หวดเอ้าหวดไม่โดน
ที่เชื่อผมหยิบหมดแล้ว
ไอ้ผม
โอเคออกเลยเอ้ยตัดเหล็กเลยออกอะไรวะ <laughs> เห็นไอ้นี่ทีไรเป็นเป็นที่ออกเหล็กกูดี
เชื่อมเชื่อมเหล็กเป็นไงพี่
โอเค go go go
มีภาษาอังกฤษเรียกมันว่าโบทอน
เฮ้ยจ่าเอ็มเข้ามาเล่นว่ะ จ่าเอ็มก็เข้ามาจังหวะนี้มันเลย เฮ้ย เฮ้ย ถอยไปกูจุกก่อน ทางนี้พี่ขอจุก
มีเอเคแล้วก็กระสุน
ทุกคน
ว่าว่า
ลาก่อน
ฮะอ่ะยืนไว้อะไร
จะกลายเป็นล้างได้ไปแล้ว
ทุกคนไว้อะไร
ติดเชื้อเหรอ
ผมผมผมมียาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน
เอออยู่ไหนเนี่ย
ผมจะผมเป็นประตูขังตัวเองไว้อะ
อ้าวตรงไหนแล้ววะเนี่ย
ตรงไหนอะ
นอกบ้าน
นอกบ้านรอบๆหน้าบ้านหรือหลังบ้าน
หลังบ้านครับ
บ้านใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ไม่ทันแล้วแหละ
โอ้ชิต here we go again
อย่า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 เพิ่งฆ่าตัวตายอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะกลายเป็นซากแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นก่อนเออยิงยิงไปเถอะยิงไปเถอะ
ตอนนี้จ่าเอ็มทักมาแล้วฮะตอนนี้เราต้องรีบจบเกมฮะเพื่อจะ
ยิงเลย
ชวนจ่าเข้ามาเล่นด้วยฮะ
เราไปถึงหมดแล้ว
จ่าเอ็ม โอเค
มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ยิงตัวเองสิ
รหัสอะไรหารหัส
วิญญาณ
หารหัสหารหัส
วิญญาณช่วยด้วย
เฮ้ยจ่าเอ็มแม่งทักมาหาเราอะตอนนี้จ่าเอ็มติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะเราต้องรีบจบเกมแล้วแต่ตอนนี้คือหารหัสก่อนจ่าเอ็มทักมาโอ้โหผีเป็นกอง อึ๊บ เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย สวยสวยสวย อ่าเรือมาละเรือมา รอเรือกัน โหเรือมาช้ามากไป go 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 วิ่ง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 
วิ่ง เลยสามสิบวิ
สามสิบวิจ้า
ด่วนเลยด่วนเลย
เดี๋ยวนับเวลาให้
คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ฮอนี่มายังไง
เอาเชือกกูหลงทาง
ผมเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย ไอ้เชี่ยทางไหนเนี่ยเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกู
เรือมาแล้วพ่อหนุ่ม เรือแล้ว
เอาเมื่อกี้ เว้ย
ไปเร็วไปเร็ว
ลุกขึ้นเลย
เฮ้ยทันไหมเนี่ย
เร็วเร็ว
เมื่อกี้กูไปอีกฝั่งแม่งประตูมันล็อก
สามสิบวิสามสิบวิ
เอาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มลุกขึ้นละ ไอแฮมหกสิบห้า
เร็ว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 
กำลังมากำลังมากำลังมา
ไอไอแฮมหกสิบห้าขึ้นขึ้น
จงบินจงบิน
กูวิ่ง กูวิ่ง
I believe I can fly
วิ่งแบบพี่ตูน
ลาก่อนครับลาก่อน
วิ่งแบบพี่ตูน
ทิ้งของแล้ววิ่งเลย
วิ่ง
วิ่ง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 
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ยทัน
วิ่งแล้ว
ทัน เฮ้
ลาก่อน
ยอย่าเฮ้ยทัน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  เฮ้ย อย่าผลักกู
ไงอ่ะได้ไงอ่ะ
อย่าผลักกูอย่าผลักกูอย่าผลักอย่าผลักกู
ได้ไงได้ไง
สุดยอด
กระโดดกระโดดแล้วนั่งกระโดดแล้วนั่ง
คุณบินได้จริงด้วยอ่ะคุณบินได้จริงๆด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูขยับไม่ได้กู
I can fly
แล้วก็นั่ง
กูยังไม่
กดนั่ง
กดไม่ได้กดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลัง
เฮ้ยกู ไอ้ กูไปอีกฝั่งของออกทางออกแม่งประตูล็อกไอ้สัตว์ เออเหี้ย
เป็นด่านเป็นด่าน
โอ้ยเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะผมตอนนี้จ่าเอ็มเข้าทักมาแล้วเดี๋ยวไปเล่นกับจ่าเอ็มในคลิปหน้ากันเนาะนะผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ก็ subscribe ครับผมนะโอเคจะมีกันตัวเดียวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ